สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมรถกระบะกันบ้างนะครับเป็นยี่ห้อ Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ นะครับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์วิ่งมาเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถอยู่ที่ร้านพงนิเวศจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางร้านมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับและมีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับรถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับครับ Mitsubishi Triton จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับเป็นรถหลุดป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมออกป้ายแดงมาเลยนะครับใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับราคาขายเพียง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับลูกค้าที่หารถ Mitsubishi Triton มือสองนะครับสภาพดีนะครับมีการการันตีไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีความสวยงามกันยังไงบ้างนะครับล้อแม็กเป็นแม็กซิ่งนะครับขอบ สิบแปด นิ้วนะครับทางร้านเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะครับผมรถสีสวยมากนะครับคันนี้สีดำนะครับไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับชุดไฟนะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับแล้วก็เปิดให้ดูนะครับว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนั้นดูยังไงนะครับเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งนะครับดูรอบๆก่อนนะครับสีดำนะครับสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับยางใหม่พร้อมใช้งานนะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษร้านพงนิเวศนะครับทางร้านนะครับมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับและมีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับพาดูนะครับสวยๆนะครับคันนี้ไฟติดครบทุกจุดนะครับภายในนะครับผมภายในก็หุ้มนะครับทับเบาะมาให้นะครับพร้อมใช้งานนะครับทั้งสองตัวนะครับสะอาดสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับรถไม่ชนไม่คว่ำนะครับการันตีนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับโรงงานนะครับไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับเหล็กบางเดิมนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับในทุกจุดนะครับประตูหน้าขวานะครับ บันไดนะครับ คันนี้สวยเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับสักจุดเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ประตูแคปนะครับ ซีลเดิมนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตรงนะฮะ ดูตรงนี้นะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ จัดทรงเรียบร้อยนะครับ สวยมากๆนะครับ แม็กยางพร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้ ดูด้านหลังนะครับ กระบะไลเนอร์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีรอยเจาะเลยนะครับ น็อตนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมนะครับผม ฝาท้ายนะครับ สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับ ด้านท้ายนะครับ ซ้ายขวานะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ เรามีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้บริการท่านนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ประตูซ้ายนะครับ เดิมสุดๆนะครับคันนี้ การันตีนะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับสักตัวนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้นะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะครับ ภายในใช้ได้นะครับ รถเดิมนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ ไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมีนะครับ ภายในนะครับ ถุงลมนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ เลขไมล์นะครับ ใช้งานเพียง ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบแอร์นั้นใช้งานนะครับ ปกตินะครับ เย็นเท่าไหร่นะครับ จะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววัดอุณหภูมิกันนะครับ เปิดแอร์แป๊บเดียวเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า สปีดนะครับ เครื่องเล่นนะครับ อันนี้ผมเปิดที่เบอร์สามนะลองสุดก่อนนะครับ เครื่องเล่นนะครับ ซี ดี นะครับ วิทยุใช้ได้นะครับ เปิดแป๊บนึงนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ กระจกนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ปรับมองข้างนะครับ บนล่างนะครับ เข้าออกนะครับ พับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ ข้างขวานะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ทางร้านการันตีนะครับ รถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ภายในครับสะอาด พร้อมใช้งานนะครับ เบาะนั่งแคปนะครับ พนักพิงด้านหลังนะครับ ส่วนภายในนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ แอร์เย็นมากๆนะครับ เปิดแป๊บเดียวนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม องศานะครับ และค่อยๆลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก่อนนะครับ ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ดูตรงไหนบ้างนะครับ ด้านหน้าก็มีจุดให้ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับ เดินเรียบปกตินะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ที่ปกตินะฮะ เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ ดี ไอ ดี นะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้าเริ่มจากคันหน้านะครับ คันหน้าเดิมนะครับ ตัวหนังสือ แอล เอช นะครับ ชัดเจนนะฮะ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ รูน็อตต่างๆบางเดิมนะครับ ไม่มีสีโป๊ไม่มีร่องรอยของการเคาะทำสีนะครับ น็อตทุกตัวไม่ขันไม่ขยับนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ด้านขวาก็จะมีตัวหนังสือ แอล เอช เช่นเดียวกันนะครับ แก้มหน้าขวานะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงครับ เช่นเดียวกันครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ทางร้านการันตีให้นะครับ มีรับประกันตัวเครื่องนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ อ่า แก้มหน้าซ้ายนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ตัวเครื่องยนต์นั้นสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ จัดทรงซิ่งสวยๆนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบให้ทั่วประเทศนะครับไปดูกันอีกทีนึงครับว่าแอร์เย็นขนาดไหนนะครับ เหลือเลขตัวเดียวแล้วนะครับ หกองศาเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเย็นมากๆนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการรถคันนี้นะครับทักหรือโทรหาผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับในการรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธิ์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ